นั่นล่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะล่ะกับบิ๊กสตองนะคะ เห็นไหม คือปีนี้เราไม่ได้ปลูกนะคะ มีแต่หญ้า แล้วก็ไม่ได้ไถด้วย ผัก อันนี้เราเพาะไว้ค่ะ จะเก็บผักก่อน ก่อนสิเม้ามอยกันนะคะ ดูมันโดนฝนพี่น้อง เก็บผักชีลาวไว้มักกินค่ะ น่าจะไปกินยำปลากระป๋อง จะโดนทั้งหญ้าทั้งอะไรไปด้วยนะคะ โดนฝนงามคักขนาด พอโดนฝนก็งามคักขนาดอยู่นี่แหละ บักเขือที่เฮาไว้แยกปลูกนี่ ตรงนี้ก็เป็น 10 ต้นแล้วค่ะพี่น้อง ปลูกไม่กี่ต้นก็ให้แต่มันได้กินเถอะ เป็นพวกแมงลักนะคะ กะเพรา แต่ต้องมารอลุ้นนะคะ ว่ามันจะรอดไหม แมงลักไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่กะเพรานี่สินะคะ มันรอดยาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลายมื้ออยู่นะคะ <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าฝนมันตก ปุ้ยก็เลยบ่ได้เข้าสวนนะคะ วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมสวนนะคะ ปุ้ยก็ย่างเก็บผักนะคะ ได้ผักชีไทยกับผักชีลาว แล้วก็ได้หน่อไม้ฝรั่งมา <laughs> หนึ่งหน่อ ปุ้ยบอกแล้วว่า แต่ละวันคือเก็บได้วันละหน่อสองหน่อสามหน่อค่ะ ก็เก็บเรื่อย ถ้าได้เข้าสวนมา อันนี้บ่ได้เข้ามาสองมื้อ ย้อนว่าฝนมันตก หลายคนก็ถามว่า <laughs> สิได้ปลูกผักบ่ นี่แหละค่ะผัก <laughs> ที่ปุ้ยให้เบิ่งน่ะ ที่ให้อ้างเมื่อกี้น่ะ ก็คือว่าปุ้ยเพาะใส่กระถางไว้ค่ะ ถ้าได้เคลียร์พื้นที่ก็สิมีหม่องปลูก แต่ที่แน่ๆ เฮาก็สิมีบริเวณแค่ริมรั้วแบบนี้นะคะ ได้ปลูก ก็ปลูกตลอดแนวไปเลยนะคะ ก็ปลูกไว้หลายอย่างอยู่นะคะ นี่ไม่ได้เข้าสวน 2 วันดูสิ เหมือนมันสิแก่หนีจากนะคะ ถั่วลันเตา เราก็มาเก็บ นี่เก็บแค่นี้ก็พอได้กินนะคะพี่น้อง บ่ต้องซื้อนะคะ กิโลหนึ่งก็หลายบาทอยู่ หลายยูโรนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบพันธุ์แบบบ้านเราอะ รู้สึกจะกิโลละ 93 ยูโรนะคะ แต่ถ้าพันธุ์แกะกินเม็ดนี่ก็ เคยซื้อนิดหน่อยมัน 4 5 6 ยูโรอะ ก็แพงอยู่นะคะ ถ้าเป็นกิโล แล้วแต่หม่องแล้วแต่ที่ด้วยนะคะ ราคามันแตกต่างกันออกไป โอ้ย มันแก่หนีจากหลายเติบเด้อ นี่ไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์สองฝักไปเลย บ่ได้เข้าสวนแค่สองมื้อเบิ่งติล่ะ ไปเก็บผักไปก็จะเม้าท์มอยสู่ท่านผู้ชมนะคะ หมาก็ยังอยู่คือเก่าหั่นแหละ เพียงแต่ว่าบ่ค่อยได้พามันออกกำลังกาย ตั้งแต่โควิดบ่เคยออก พามันย่างเลาะเลยนะคะ ให้มันอยู่แถวนี้ล่ะ ไปนี่ก่อน อุ้ย พี่น้อง ต้นเดียวดูสิ ได้เยอะอยู่นะ ปุ้ยมาจากอันข้างนอก <laughs> หนาวก็เลยเอาเสื้อนี้มาใส่ <laughs> มาจากงานศพ ก็เลยมาเก็บผักก่อนเมือบ้าน ดูเบิ่งเสียงหมามันทักทาย เดี๋ยวระหว่างที่เราจะเม้าท์มอยสู่ท่านผู้ชมฟังก็เดี๋ยวจะเลือกเอาหญ้าออก นี่เก็บผักชีว่าจะเอาไปทำลาบพี่น้อง ลาบปลากระป๋อง <laughs> ยำปลากระป๋องนั่นเองนะคะ แล้วแต่สิเอิ้น อย่างที่บอกที่ตรงเนี้ยจะไม่ได้ปลูกนะคะ ก็มีความคิดว่าปีเนี้ยจะลาดพื้นตรงนี้ให้มันเสร็จ แต่ว่ามันสิได้ลาดอย่างคำเว้าบ่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่น่ะมันมีงาน พอมีงานก็ต้องเอางานก่อน ก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยค่ะ แต่ที่แน่ๆ เห็นไหม เราไม่ได้ไถที่ดินเลย ถ้าเราไถนะ เราก็จะมีผักขมขึ้นใหม่ ผักขมนี่ อุ้ย กินแซ่บๆ พี่น้อง อันนี้ปุ้ยเก็บมื้อนั้น เก็บผักขมจากอันหม่องที่ปุ้ยอันหว่านผักชีลาวนี่แหละ พอได้กิน ได้หยุมหนึ่งก็กินอิ่มค่ะ เพราะเฮาบ่ได้ไถที่นี่มันบ่ป่งเด้ ถ้าหม่องใดที่เฮาปรวนดินปลูกผักนี่ เห็นบ่นี่มันก็ขึ้น งาม ปุ้ยก็พยายามจะกลับมาทำคลิปแหละ แต่ทีเนี้ย พอเราคิดที่จะเริ่มเนาะ มาขยันทำ อุตส่าห์ว่าจะไม่ให้หลุดสักวัน จะได้มีคลิปปล่อยทุกวัน ฝนก็มาตกห่ำ บัดนี้สวนก็บ่ได้เข้า พี่น้อง ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ <laughs> เอฟซีค่ะ ว่าปุ้ยจะได้ปลูกผักบ่ปีนี้ แต่ที่แน่ๆ ก็คือได้ปลูกน้อยนะคะ แต่ก็พอได้มีให้รีวิวค่ะ เอาง่ายๆ พอได้กินรีวิวนะคะ ปลูกข้างฮั้วนี่แหละ แต่ว่าสิได้ปลูกแบบหลายๆ หรือเปล่า อันนี้บ่รู้เลยนะคะ มันคายาก บ่มีคนไปไถให้ เพราะปุ้ยขับรถบ่เป็นนะคะ ถ้าปุ้ยขับรถเป็นปุ้ยบ่ท่าผู้ใดดอก เพราะว่ารถไถใหญ่ปุ้ยก็มีแล้ว เพราะว่าซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วคือกันค่ะ รถไถน้อยก็ไถบ่เป็นคือกัน <laughs> เราต้องขอบคุณ FC นะคะ ที่ยังติดตามให้กำลังใจปุ้ยอยู่เสมอมานะคะ ปุ้ยก็จะพยายามนะคะ ทำคลิปออกมาให้ FC ที่น่ารัก คนที่มักชอบปุ้ยนะคะ มาชมนั่นล่ะ อันที่เห็นปุ้ยลงคลิปกินน่ะ บางเทื่อปุ้ยเอาคลิปที่ปุ้ยเอาไปลงในเพจอะค่ะ เอามาลงข้ามเวลานะคะ ยามเฮาบ่มีคลิปนะคะ เพราะปุ้ยก็ฮู้อยู่ว่ายูทูบน่ะ ปุ้ยดังมาจากอิหยัง คนติดตามมาจากการเล่าเรื่องและการเฮ็ดสวนนะคะ ทำสวนปลูกผักนะคะ พาดูนั่นดูนี่ เก็บผักปงผักป่าไป แต่ปีนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้อง คาแต่ยากอยู่ เราก็ได้ผักแล้ว <laughs> ย้อนว่ามาจากด้านนอกบ่ได้เตรียมพร้อม แค่แบบว่าคิดไว้ในใจว่า อุ้ย ไปนอกบ้านมามีความอยากกินอาหารไทย กลับเข้าบ้านมานี่ ฉันต้องมาหาเก็บผักนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดเมนูไทยกินนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศมันครึมๆเด้ สังเกตบ่ว่ามันบ่มีแสงนะคะพี่น้อง มันสิตกอีกละคืนนี้พี่น้องเอ๋ย อย่างที่ปุ้ยพาเบิ่งนี่ ปุ้ยเพาะเมล็ดผักนะคะ หลายอย่างอยู่นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมงลักนะคะ แมงลักกับกะเพรา โหระพาสงสัยสิลืม <laughs> เพราะว่าปกติปุ้ยหว่านรอบแรกนั่น หว่านไปแล้วเสียเมล็ดพันธุ์นี่ไปหลายซอง เกือบ 10 ซองอะ รวมๆกันสามอย่างเลยนะคะ ใส่กระถาง ทั้งใส่ดิน ตอนแรกๆมันก็งอกขึ้นมาพึบๆ ด้วยความที่แบบว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยจากที่มันงอกกำลังสิเริ่มงาม มันก็เฉา มันก็ตายหนีจากไปเรื่อยซี้ ดังนั้นนะคะ ยามเฮาเพาะปลูกก็คือแบบว่าเฮาต้องมีเมล็ดพันธุ์สำรอง ยามเฮาหว่านปั๊บ มันบ่รอดรอบแรก เฮาก็หว่านรอบสองรอบสามไปเรื่อยๆ นี่แหละการเพาะปลูกของปุ๋ยนะคะ ผักไทยในต่างแดนปุ๋ยเพาะแบบนี้ แต่ว่าถ้าจะเพาะแบบให้ได้ผลแบบ 100% ตั้งแต่ที่แรกเลยนี่ก็คือแบบว่ามันต้องเพาะอยู่ในโรงเรือนแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิ เหมือนกับทุกๆเทื่อทุกปีล่ะ ปุ๋ยสิเอาเมล็ดผักนะคะ ไปจ้างให้เขาเจ้าเพาะให้ แต่ว่าปีนี้ปุ๋ยคิดว่าปุ๋ยสิกลับเมืองไทยช่วงนี้ บัดนี้ก็บ่ได้กลับไง <laughs> ปุ้ยก็เลยบ่ได้เอาเมล็ดผักให้เขาเจ้าเพาะให้ ปีนี้ปุ้ยก็เลยบ่ได้มีผักอิหยังปลูกเลย มีแต่หว่านเองนี่ งอกอิหยังก็กินอันนั้นแหละ ต้องมารอชมเบิ่งค่ะว่า ผักที่เฮาหว่านมื้อนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นบักถั่ว ฟักยาว บวบ มะระจีนนะคะ แล้วก็ฟักทองนะคะ มันสิได้กินบ่ ถ้าได้กินเฮาก็สิได้รีวิวผักจากฮิมหั้ว มื้อนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเด้อค่ะ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ้ยนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจกันเสมอมา บ๊ายบาย